รอบพี่ดาก็มอบกระทะตั้งเตาแล้วนำเอาบั้งเตามาเช็ดให้สะอาดก่อนจะตักหัวกะทิลงผสม
แม่คะเดี๋ยวหนูไปเล่นกับเพื่อนกันนะคะ จ้าลูกจะรีบอะไรขนาดนี้เนี่ย
ปล่อยให้ความร้อนและลมให้ส่วนผสมละลาย แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล
เมื่อไหร่ยีแพนด้าจะมาเนี่ยโอ๊ย
เกลือฉีกหยดมาโรยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมฉุยอีกแรง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำเป็นน้ำจิ้มไหมคุณเน
โอ้ เฮ้ย
โอ้โห
พี่ต่ายก็เลยรีบกรี๊ดจัดการย่างหมูพลิกกลับสลับให้ทั่วปล่อยให้ความร้อนระรัวระดมผมให้หมู
ฉันรอเธอตั้งนานนะ นี่เลย เพราะฉันเอาอาหารมารอเธอตั้งนาน นี่คือที่นั่งของฉัน
คุณผู้ชมครับมาถึงพี่อ้อยนะครับปกติแล้วเราจะรู้จักเมนูใบชะพลูแต่ว่าวันนี้ภัตตาคารบ้านทุ่งขอเสิร์ฟเมนูเมี่ยงที่มีมานานเป็นร้อยปีเลยนะครับที่ชื่อว่าเมี่ยงระแหงคุณผู้ชมครับมาดูนะครับว่า
ฉันขอนี้สิ ไม่ได้ เอาไป มีของกินก็ดีแล้วนะ
เมนูนี้ มาถึงเมนูที่ 2เราได้ทั้งน้องและพี่มาปรุงเมนูเด็ดดีที่ช่วยจะโรงให้น้ำลายในกระพุ้งแก้มไหลแรงแซงทางโค้งอย่างไรไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
โอ๊ยเจ็บจังเลย แย่ น้อย โอ๊ย
เริ่มต้นน้องแพรวจัดการนำตะไคร้มาหั่นซอยให้เป็นวงแว่นแล้วลดแล่นนำพริกไฟแล้วนำกระทะขึ้นตั้งเทให้ช้าๆผัดไปมาจนเริ่มหอมก่อนจะยอมนำใส่จึงนำเอามะพร้าวขูดลงให้มะพร้าวส่งกลิ่นหอมระเหย
โอ๊ยจะทำฉัน เธอก็ทำฉันเหมือนกันนั่นแหละเอ้ย อย่า หอมเต็มที
น้องแพรว่ก็ไม่นั่งเฉยหยิบขิงไม่นานสตางค์ก็เทน้ำใส่กระทะล้างเอี่ยมเอี่ยมไปด้วยเสียงซูซ่าแล้วนำพาของดีมาโชว์ คุณผู้ชมแล้วเราจะรู้จักเต้าเจี้ยว
เอ้ย
เหลืองเต้าเจี้ยวขาวไม่รู้ เขาเรียกกันยังไงก็ไม่รู้นะ เต้าเจี้ยวเหลืองเลยนะครับซึ่งทำจากถั่วเหลืองนะครับแต่มันจะซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแล้วก็สามารถปรุงด้วยเราจะเอาเต้าเจี้ยวดำมาทำเป็นน้ำจิ้ม
เออ จิก จิก
ราดนั่นเอง
จิก
นะครับรอให้น้ำเดือดแล้วใส่ไป
ฮ่าฮ่า
พี่อ้อยคนมาคนไปน้ำเริ่มงวดลงแล้วจึงบรรจงตักน้ำตาลปี๊บลงเติมเอามาหั่นเป็นลูกเต๋าอีกส่วนหนึ่งก็หั่นเอาไว้บีบน้ำ
ตลกจริงๆเลยไปกว่า แม่ ฉันลูกกระเถิดลูกของคนไปเล่นมัน
หลังจากที่
เหนื่อยมากเลยค่ะแม่
น้ำลายไหลเลย